เป็นนักแสดงในสังกัดช่องสามเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือหนุ่มรอน ภัทรภณนั่นเองค่ะ เขาแจ้งเกิดจากเวทีการประกวดร้องเพลง แต่ว่าล่าสุดเห็นว่าออกมาเปิดเผยว่ามีการสิ้นสุดสัญญากับทางต้นสังกัดเพลงอย่าง True Fantasia เรียบร้อยแล้ว รวมถึงภาพลักษณ์ของเขาที่ตอนนี้ดูเป็นหนุ่มเซ็กซี่มากขึ้น เขาจะเอามามาเอาดีทางนี้หรือไม่ไปติดตามกันค่ะ แจ้งเกิดจากเวทีประกวดร้องเพลง แต่หลังๆหันมาเอาดีทางด้านการแสดง มีผลงานละครออกมาให้แฟนๆได้ติดตาม ถี่กว่าผลงานเพลงซะอีก ล่าสุดหนุ่มมากความสามารถรอน ภัทรภณ อัปเดตถึงสัญญากับทางค่ายเพลง True Fantasia ว่าได้หมดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และไม่ได้มีการต่อสัญญากับต้นสังกัดเก่า หรือไปซบอกค่ายเพลงอื่น เพราะอยากทุ่มเทให้กับผลงานละคร และงานใหม่อย่างการเป็นพิธีกรซะก่อน ซึ่งหนุ่มรอนก็ยังมีสัญญาการแสดงกับทางค่ายบรอดคาสต์อยู่ค่ะ
สัญญาจริงๆแล้วเป็นสัญญาซ้อนกับกับ True Fantasia ครับผมมามามาควบคู่กันอยู่แล้ว แต่ว่าสัญญาของทาง True Fantasia เนี่ยหมดหมดลงแล้วครับผม แล้วก็อย่างที่บอกไปหลังๆหลังๆก็เราก็ทำงานทางด้านการแสดงมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยก็เลยคิดว่าเราก็เลยมามีสัญญาทางการแสดง ไม่แน่ครับในอนาคตอาจจะได้ได้ได้กลับมาอีกแต่ว่าอย่างหลังๆอย่างที่บอกไปครับด้วยคิวละครมันเจ็ดวันด้วย แล้วก็มีงานพิธีกรด้วยหลังๆก็เริ่มชิมลางพิธีกรก็กำลังค่อยๆต่อยอดไปครับ
ผลงานการแสดงกับทางบรอดคาสต์ก็กำลังถ่ายทำละครฟอร์มยักษ์เรื่องบางละจัน ซึ่งจะมีกำหนดลงจอ on air ในช่วงเดือนธันวาคมปีนี้ หนุ่มรอนการันตีว่าคุ้มค่าการรอคอยแน่นอน ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่เตรียมจะลงจอ on air เร็วๆนี้ ก็คือสวยร้ายสายลับกับค่ายยูมาถือเป็นการพลิก character มาเล่นร้ายครั้งแรก แย่งชิงนางเอกของเรื่องอย่างริชชี่กับพระเอกหนุ่มบอมธนินแต่ฝีมือการแสดงบทร้ายของรอนจะออกมาเป็นอย่างไร ต้องรอติดตามกันค่ะ ได้ลงละครพีเรียดทั้งที่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะอินสุดๆ ตอนนี้ลุคของหนุ่มรอนก็เลยดูจะหล่อเข้มขึ้นกว่าเดิม ทำเอาชาวสีม่วงที่หลงไหลกับกล้ามล่ำๆอยู่แล้วยิ่งเป็นปลื้ม เจ้าตัวจะรู้สึกอย่างไรไปฟังกันค่ะ
ยินดีครับยินดีเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปก็มีคนมีคนมาชื่นชอบก็ก็ยินดีอยู่แล้วครับ
ถ้าพูดถึงรอนหลายคนก็จะนึกถึงแบบกล้ามซิกแพคเขาจะติดภาพแบบว่าเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
<laughs> แย่แล้วครับเพราะว่าคืออยากจะบอกว่าอย่างอย่างช่วงเนี้ยอย่างหลังๆเนี่ยผมทำงานคือสองเรื่องเนี่ยเป็นบู๊แล้วก็เขาเรียกว่ามันมันค่อนข้างจะใช้ใช้แรงเยอะก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ไปฟิตเนสเท่าไหร่นักครับ <laughs> ช่วงนี้ก็เลยแบบว่าแอบแบบแอบอุดมอุดมสมบูรณ์นิดหน่อยช่วงนี้
กดดันว่าอ้วนขึ้น
ใช่แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวค่อยๆไปดูแลไว้เรื่อยๆภาพผมก็ไม่ได้ชัดเซ็กซี่อะไรขนาดนั้นใช่ก็ก็ยังก็ยังไม่ได้มีพูดคุยอะไรเท่าไหร่ครับเพราะว่าเหมือนผู้ใหญ่ก็จะเขาก็จะดูอยู่ห่างๆอยู่แล้ว
อนาคตไม่แน่ว่าแฟนๆอาจจะได้เห็นผลงานการถ่ายแบบโชว์ซิกแพคของหนุ่มรอนอีก แต่ตอนนี้เจ้าตัวบอกว่าขอเวลาไปเร่งฟิตหุ่นซะก่อนค่ะ แฟนๆก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะ หนุ่มรอนเขาบอกว่ายังไม่ได้วางไมค์ถาวรค่ะ อนาคตอาจจะมีออกมาให้ได้ติดตามกันค่ะ